หนักไหมเนี่ยหนัก
หนักอาจจะต้องรัดสายใหม่
ไม่ต้อง อืม
หน้าตา เวกัสเวกัสรายการอะไรครับ
ที่เห็นมี
แล้วเวกัสกำลังจะไปไหนครับ
ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนวันแรกใช่ไหม
โรงเรียนวันแรก
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
เวกัสชื่อจริงชื่ออะไรครับ
วชิรชน
วชิรชน โอ้อยู่ห้อง EC 1/1นะ เลขที่เท่าไหร่เลขที่10
เลขที่10
อ๋อ เดี๋ยวเราจะไปเจอเพื่อนๆกันเนาะมาถึงที่โรงเรียนกันแล้ว มีคุณพ่อแล้วก็คุณย่ามาส่งด้วยเนาะ วันนี้ไปโรงเรียนวันแรกอ้าว
เอามาให้เพื่อนดูเหรอ อ๋อ
ให้เพื่อนดูว่า เพื่อน
ข้ามทางม้าลายกัน
ซื้อไอ้นี่
อ้าวกัดต้องสะพายกระเป๋าแล้วแหละ
หนักไหมเนี่ยหนัก
หนักอาจจะต้องรัดสายกัด
ไป
หอมแก้ม
ไปดู มา
เอา bye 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 ผู้ชมก่อน แล้ว
บอกเพื่อนว่ากัด Eat and Play
เวกัส Eat and Play
ไปเลย
อย่าลืมติดตามช่องเวกัสด้วยนะครับ
เยอะแยะ
bye bye กัสเดี๋ยวแม่มารับนะ
บ๊ายบายไปล้างมือนะ
ไปล้างมือก่อน ไปแล้ว ไปแล้ว นึกว่าจะร้อง
บ๊ายบาย
น่ารักน้องเวกัสนะคะ ฝนตกหนักมากเลยค่ะ นั่นไงน้องเวกัสมา เวกัส เวกัส น้องเวกัส
ยายสวัสดีค่ะ นี่หนู
ว่าไงลูก
ร้องไห้ทำไมอ่ะ ร้องไห้มาหาย่ามาหาย่าลูก โอ้โห เวกัสทำไมร้องไห้อ่ะเป็นอะไรอ่ะ
ร้องไห้เหรอ
เอาไดโนเสาร์หนูยังอยู่ไหมเนี่ย อะไรนะ
ย่า
มา
ไหนสนุกไหม ไดโนเสาร์ให้เพื่อนดูไหม
ไดโนเสาร์ป่ะไดโนเสาร์อยู่ไหน
อะไรนะ
ฮะ เดี๋ยวกระเป๋าเหรอ
อันนี้เลย เอ้าขาไปไม่ร้องทำไมขากลับร้องอะลูก <laughs> จะอื้นเลยไปกลับบ้านกันหิวยัง อ่ะเดี๋ยวค่อยไปเล่านะว่ามีอะไรบ้างวันนี้ สนุกไหมลูก
สนุกไหมครับ
ไปโรงเรียนวันแรกสนุกไหมครับ
ไหนคุณครูให้ทำอะไรมั่งอะ
ทำไมหน้าเยินจัง เป็นอะไรอยู่
หนูฉี่ไปมั่งยังครับฉี่มั่งไหมฉี่มั่งป่ะ ไม่ฉี่เลยแล้วปวดไหม
ใช่ไหม
น่าสงสาร
มีเพื่อนชื่ออบเอื้อไหม
ไหนเวกัสมีเพื่อนชื่ออะไรบ้างวันนี้
ได้เล่นกับเพื่อนมั่งป่ะได้พูดกับเพื่อนป่ะไม่พูดเลยทำไมอ่ะ
ไม่คุยกับเพื่อนเหรอหรอ
แกทำไมไม่คุยเลยลูก
มีแม่ถ่ายคลิปไว้เนี่ยว่าจะลง YouTube ไงการบอกให้ลงไม่ใช่เหรอไหนกัสเล่าให้ฟังหน่อยว่าวันนี้ทำอะไรบ้าง
ไม่ทำอะไรมั่งครับ อะไรนะ
ครูให้ทำอะไรบ้าง
ลุงดู
ลง YouTube
ลง YouTube อ้าว
โอ้ยต้องไปกลับรถไหนเนี่ย
แล้ววันนี้กัสมีเพื่อนชื่ออะไรบ้างรู้ไหม
กลับทางนู้นเลยดีกว่า
ไม่ได้คุยเลยเหรอ
ต่างคนต่างร้องหรือเปล่าเนี่ยนะ มันมีเป็นเวลาลูกพอมาย่ากับพ่อกับแม่ก็จะมารับตอนเลิกเรียนอ่ะพอยังไม่เลิกเรียนเขาก็
เหมือนเจ้ไงเหมือนเจ้ตอนที่กัสมารับเจ้อะ
ใช่ไหม
จะเลิกเรียนแล้ว
ก็นี่ไงเลิกแล้วก็มาแล้วนี่ไง
นี่รับเร็วสุดแล้วนะเนี่ย
บางคนยังไม่ได้กลับใช่ไหมบางคนยังอยู่ในห้องไหมอยู่ไหม
ใช
ไม่อ่ยู่แล้ว คนกลับบ้านหมดแล้ว
<laughs> บัวแล้ว
ว่าแล้วเนี่ยมารับรอบแรกเลยเนี่ย
อยู่สิต้องมีเพื่อนอยู่ในห้อง มีใช่ไหม
คนกลับบ้านหมดแล้วและมีคนเหลืออยู่
เหลือกี่คน
1 2 3 4 5
โอ้เหลือ5 คนแล้วมีใครบ้างอ่ะ ใน5 คนมีเวกัสด้วยเหรอ อ๋อก็ยังกลับไม่หมดเหลือตั้ง5 คนน่ะ
มีชื่ออะไรบ้างเพื่อนอ่ะจำชื่อเพื่อนได้ไหม ไม่ได้เลยโอ้เดี๋ยวก็ได้เอง
ถ้าไม่มีเพื่อนซิสักคนหนึ่งอ่ะจัง ลองบอกซิชื่อเพื่อนที่หนูคุยกับเขาสักคนมีไหม คนหนึ่งก็ได้มีไหมคะ ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ
<laughs> ก็ไม่ยอมถามกันอีก
แล้วไม่เล่นไดโนเสาร์กับใครเลยเหรอ ไม่เล่นเลย
แล้วเอาไดโนเสาร์เก็บไว้กระเป๋าเลยเหรอ
โอ้ กัดมาแล้ว
นั่งเลยนั่งเก้าอี้
มาไหนออกมารับพี่กัดดิอู้ ไหนดูพี่กัดดิพี่กัดร้องไห้แง
ได้เลย
นักเรียน
แง
นักเรียนเก่งไหม
พี่กัดร้องไห้แงแง
ร้องไห้แย่
ทำไมอ่ะ
ร้องตอนกลับบอกว่าไม่มารับสักที
ไม่ได้รับสักทีแต่เพื่อนก็ร้องใช่ไหมร้องหลายคนเลยใช่ไหมกัด
แต่พรุ่งนี้เขาจะไปโรงเรียนอีกเขาเก่ง
วันนี้ไปโรงเรียนเด็กใช่ไหมสอนอะไรบ้าง
ไป
กู ให้ดูทีวีด้วยกูให้เล่นของเล่นด้วย
หรอแล้วครูให้แนะนำตัวไหมว่าชื่อเวกัสอะ
อ๋อ
แล้วกัสบอกว่าไง
เวกัส
ชื่อเวกัส
ชื่อเวกัสแค่นี้เหรอ
แล้วจำชื่อเพื่อนไม่ได้เลยเหรอเนี่ย
ทำที่เพื่อนไม่ได้
อ่า
เพื่อนชื่อคุณคุณปะ
แก กัดรู้ว่าเพื่อนเป็นนางฟ้าโคโลแบบ อย่างเดียว
เพื่อนเป็นนางฟ้าเพื่อนสวยเหรอหรือว่าอะไร
สวยเหรอ สวย
จะปิดคลิปแล้ว
บ๊ายบาย
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ